โรงเรียนบ้านกองโค สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 19 หมู่ 6 ตำบลคอรุม อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน 121 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 14 คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายนิรัตน์ บัวทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกองโค จังหวัดอุตรดิตถ์ โรงเรียนมีแนวทางการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยเทคนิค 5 ใจ ภายใต้แนวคิดที่ว่า เด็กๆยิ้มกว้าง คนรอบข้างพึงพอใจ โดยใช้ Big Smile Model มาใช้ในการดูแลนักเรียน และการทำงานเป็นทีมของคณะครู เพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยเปิดโอกาสให้ครูและบุคลากร รวมทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนและตัดสินใจ ร่วมสร้างความเข้าใจในการดำเนินงาน การบริหารจัดการของโรงเรียนภายใต้ Big Smile Model ประกอบด้วย B Best Friend เพื่อนที่ดี คอยช่วยเหลือ ให้กำลังใจ ครู ผู้ปกครอง และคณะทำงานสภานักเรียนช่วยเหลือดูแลอย่างใกล้ชิด I In the field ลงสนาม ติดตาม เยี่ยมบ้านเด็ก เก็บข้อมูลจากที่บ้านและชุมชน ข้อมูลจากองค์กรต่างๆ เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคอรุม สถานีตำรวจภูธรพิชัย องค์การบริหารส่วนตำบลคอรุม เพื่อเป็นข้อมูลลดความเสี่ยง G Good Intention เจตนาดี มีเจตนาที่ดีต่อนักเรียนในการให้ความช่วยเหลือป้องกันในด้านต่างๆ มอบทุนการศึกษา เช่น ทุนการศึกษาเรียนดี ทุนการศึกษาจิตอาสา S Sufficient Economy ศาสตร์พระราชา หลักพอเพียง นำศาสตร์พระราชามาเป็นแนวปฏิบัติในการส่งเสริมการเรียนรู้ โดยการจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง และกิจกรรมตลาดนัดพอเพียง ลาวเวียงกองโค เพื่อสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ M Morality สร้างเสริมคุณธรรม มีการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม ในกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนาต่างๆ กิจกรรมหน้าเสาธง การเลือกตั้งประชาธิปไตย I Immunity สร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กๆ ด้วยภูมิรู้ ภูมิธรรม ภูมิปัญญาทักษะชีวิต สร้างภูมิปัญญาในท้องถิ่น ให้นักเรียนได้รู้จักท้องถิ่นของตนเอง โดยมีปราชญ์ชาวบ้านมาให้ความรู้ เช่น การทำแจ่วหม้อ ภาษาลาวเวียง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวกองโค เพื่อเป็นพื้นฐานในการสร้างทักษะชีวิตให้กับนักเรียน L Learning by Doing ลงมือปฏิบัติ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ฝึกให้นักเรียนมีทักษะอาชีพ โดยความร่วมมือและวางแผนของครู แกนนำนักเรียน ชุมชน และองค์กรภายนอก เช่น กิจกรรมเลี้ยงปลา กิจกรรมปลูกผักสวนครัว กิจกรรมทำนา E Environment การจัดบรรยากาศการเรียนรู้ สร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน จัดกิจกรรมการสอนตามหลักสูตร และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยกิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินงานได้แก่ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือยุวกาชาด กิจกรรมศึกษาดูงานจากแหล่งเรียนรู้ภายนอก ขั้นตอนการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีดังนี้ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เป็นข้อมูลพื้นฐานที่เรารู้จักนักเรียน โดยผ่านเครื่องมือที่หลากหลาย เช่น แบบบันทึกการเยี่ยมบ้าน แฟ้มประวัติข้อมูล แบบประเมินพฤติกรรมนักเรียน 2. การคัดกรองนักเรียน เป็นการพิจารณาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวนักเรียน ได้แก่ แบบประเมิน SDQ เพื่อจัดกลุ่มนักเรียนเป็น 3 กลุ่ม คือ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา 3. ด้านการส่งเสริมและพัฒนานักเรียน เมื่อคัดกรองนักเรียนได้แล้ว ในกรณีนักเรียนอยู่ในกลุ่มเสี่ยงด้านการปรับตัว เมื่อต้องเปลี่ยนชั้นเรียน ครูประจำชั้นเดิมและครูประจำชั้นใหม่ ร่วมปรึกษาพูดคุยทำความเข้าใจกับนักเรียน และให้นักเรียนร่วมกิจกรรมที่ทำเป็นกลุ่ม เช่น กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชน กิจกรรมทำความดี 4. ด้านการป้องกันและช่วยเหลือนักเรียน การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียนเป็นการสนับสนุนให้นักเรียนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มมีปัญหา กลุ่มความสามารถพิเศษ ให้มีคุณภาพมากขึ้น ได้พัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ เช่น กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมครูแด อบรมป้องกันโควิด-19 5. ด้านการส่งต่อนักเรียน เป็นกระบวนการที่ส่งนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือ โดยครูประจำชั้นแก้ปัญหาแล้วแต่พฤติกรรมไม่ดีขึ้น จึงต้องมีการส่งต่อกับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านต่อไป การดูแลนักเรียนดุจลูกหลาน นับว่าเป็นสิ่งสำคัญยิ่งของผู้เป็นครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งแสดงให้เห็นเป็นประจักษ์ว่า ประสบผลสำเร็จในการดำเนินงาน ทั้งคุณภาพของนักเรียน ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน ไม่มีนักเรียนติดยาเสพติด มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพที่ดี ได้รับความพึงพอใจจากคนรอบข้าง และการตอบรับจากพ่อแม่ผู้ปกครอง บุคคลทั่วไปที่ให้ความไว้วางใจส่งบุตรหลานอันเป็นที่รัก มาอยู่ในความดูแลของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ความสามารถของนักเรียนด้านทักษะชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ทั้งหมดนี้ภายใต้ผลผลิตของ Big Smile Model เด็กๆยิ้มกว้าง คนรอบข้างพึงพอใจ